หลอดทองคำกลายเป็นคำพูดติดปากติดหู หลอดไฟ LED iBRIGHT 130 วัตต์นะครับ High Power รถท่านใดนะครับที่ไฟหน้าไม่สว่าง ไม่ต้องกังวลใจไปครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ไม่ต้องไปลองซื้อไฟหน้าที่เว็บช้อปปิ้งต่างๆ ไม่ต้องไปเข้าร้านตามข้างทาง เรามีทีมงานมืออาชีพให้คำปรึกษาว่าควรแก้ไขจุดไหนแบบไหน สละเวลาเข้ามาก็จะได้ใบ checklist 5QC แบบนี้พร้อมให้คำแนะนำจากช่างผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษา ทำความรู้จักของ iBRIGHT กันอีกรอบหนึ่งครับ iBRIGHT ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวครบรอบ 17 ปีศูนย์บริการ BANKKIN เป็นผู้ผลิตนะครับ เป็นหลอดไฟ LED ที่ติดตั้งง่าย คุณสามารถซื้อไปติดตั้งเองที่บ้านก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเข้ามาที่ศูนย์บริการติดตั้งจำนวนรถวันหนึ่งนี่เป็น 10 คันเลยครับที่เข้ามาตัวหลอด iBRIGHT นะครับ ค่า K นะครับมีท่านผู้ชมถามนะครับว่าค่า K อยู่ประมาณเท่าไหร่ หลอดไฟ LED จะให้ค่าแสงนะครับที่เป็นออกขาวทองนวลๆนะครับ ตัวหลอดไฟ LED ตัวนี้เนี่ยนะครับค่า K อยู่ไม่เกิน 6,000K อยู่ระหว่างช่วง 5,500 ถึง 6,000 นะครับถูกต้องถูกกฎหมายแน่นอนครับไม่เกินค่าสี ที่กฎหมายกำหนดไว้ และสำคัญนะครับหลังจากการติดตั้งนะครับที่ศูนย์บริการของเรานะครับ ตั้งระดับไฟ QC รถทุกคันนะครับเป็นไปตามกฎกระทรวงนะครับเป็นไปตามพรบที่กำหนดเอาไว้เลยนะครับในเรื่องของระดับความสูงระดับความเบี่ยงเบนของไฟหน้า เราตั้งให้ฟรีทุกคันด้วยเครื่องตั้งระดับมาตรฐานตัวเดียวกับตรอที่ใช้เลย สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยของเรามีสเปคหลอดที่รองรับรถทุกรุ่นทุกคันท่านผู้ชมครับไม่ว่าท่านผู้ชมจะใช้รถรุ่นไหนก็ตามนะครับแต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าติดตั้งได้หรือเปล่า สอบถามเข้ามากับทีมแอดมินเราได้เลย หลังจากที่ลูกค้าติดตั้งไปก็ว้าวกันทุกคนเพราะว่าลูกค้าบอกโอ้ยสว่างขนาดนี้เลยเหรอขนาดไม่ต้องมาเปิดโคมเปลี่ยนเลนโปรเจคเตอร์เปลี่ยนแค่หลอดไฟ LED เข้าไปนะครับสว่างได้ถึงพันกว่าลักรถท่านใดนะครับที่ไฟหน้าไม่สว่างไม่ต้องกังวลใจไปครับตอนนี้ของเรานะครับมีบริการ checklist 5QC ฟรีท่านผู้ชมครับเรามีทีมงานมืออาชีพให้คำปรึกษาว่าควรแก้ไขจุดไหนแบบไหนเราจะนำรถของคุณเนี่ยเข้าอุโมงค์วัดแสง test ไฟอยู่ในเกณฑ์ไหนอยู่ค่าแสงไหนเพียงท่านผู้ชมแค่จองชุดนี้เข้ามาสละเวลาเข้ามาก็จะได้ใบ checklist 5QC แบบนี้พร้อมให้คำแนะนำจากช่างผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาให้คุณฟรีๆไม่สว่างหลังจากการติดตั้งยินดีคืนเงิน 100% ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับตอนนี้เปิดให้อีก10สิทธิ์สุดท้ายนะครับราคาปกตินะครับชุดนี้อยู่ที่ 7,900 บาทเพียงท่านผู้ชมนะครับจองเข้ามา500 บาทเท่านั้น ลดราคาเหลือเพียง 5,500 บาท หลังจากที่จองเข้ามานะครับ มาที่ศูนย์บริการของเรานะครับ checklist 5 รายการนะครับ หลังจาก checklist เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งนะครับ ถ้าคุณเกิดความไม่พึงพอใจในเรื่องของความสว่างไม่สว่างกว่าหลอดเดิม เราติดตั้งหลอดเดิมคืน และคืนเงินเต็มจำนวนคืนเงินมัดจำเต็มจำนวนไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆ และพร้อมรับใบ checklist 5 รายการ ที่ปรึกษาให้กับคุณฟรีๆเลยครับ